เขาใส่ไว้แล้วลูกเขาใส่ไว้ข้างบนแล้วมันไม่ออกหรอกลูก เอาไม้ทิ้งอันนึง เอาไม้ทิ้งก่อน เดี๋ยวมันก็มาชนลูกหรอก อืมอืม ยกไม่ได้ลูกอันนั้นมันหนักเกินหนูยกไม่ได้ลูกมายกอันนี้เนี่ย อันนั้นมันหนักเกิน
อุ้ยไปทำของกูตกใจ นี่นี่เลยอย่าไปทำมัน ไปแย่งให้มันนี่ทำไมล่ะ โอ้ย นายน้อยเอ้ย ไปพ่อพาเข้าไปในบ้านปะ ไปบ้านเราดีกว่าพาพ่อเปิดเพลงให้ฟังปะ
บ่เอาบ่ไก่
พ่อหรอกพ่อ
เดี๋ยวจะบ่เอา
อืม ปะปะปะ
มาลูกมา พ่อพาไปเร็ว
เรียก
เอา นินจา
เรียก
นินจา นินจามาดิ ไปนะพ่อไปกันนะ เร็ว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  มามาขึ้นรถเร็ว เร็วลูกเร็วเร็ว ขี้เหรอ เอาเอาเอาทหารบก ไม่ใช่ทหารนะลูกจะไม่บอกนะ กูเปิดโลกกู อะไร
ต้องหมอแบบนั้นครับความกลัวของเขา
พอได้ ไป